ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ ครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพามาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียนะครับ การเลี้ยงกบแบบสร้างสรรค์นะครับ พี่น้องครับ บ่ต้องขุดหนองให้มันยากเนาะครับ พี่น้องครับ เลี้ยงบนพื้นราบก็ได้เนาะครับ พี่น้องครับ ง่าย เฮาเข้ามาก็สะดวกนะครับ บ่ชื้นบ่แฉะเนาะครับ พี่น้องครับ เลี้ยงแบบนี้พี่น้องสามารถเอาไปเป็นไอเดียสร้างรายได้ให้เจ้าของได้เด้อครับ พี่น้องครับ แชร์ได้เด้อครับ เป็นไอเดียที่ดีแฮงเนาะครับ พี่น้องครับ ครับ ก่อนอื่นเฮามาพ้อเอื้อยเพิ่นก่อน กำลังเฮ็ดงานอยู่เทิงๆ พุ้นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ดิฉันนางสาวอรวรรณ เกตแก้ว อยู่บ้านยาง หมู่ 6 ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับผม เบอร์โทร
084 367 8332
8332 เนาะครับเนาะ
ครบ 10 อยู่บ่นะ
ครับ <laughs> เป็นจั่งใดครับ ไอเดียเฮามาเฮ็ดแนวนี้คือบ่คือหมู่ครับ ปกติเพิ่นสิขุดหนองขุดหยัง
เฮาเลี้ยงกบเนาะ
ครับ
ที่เฮาเฮ็ดให้มันง่ายๆ เฮาบ่เฮ็ดให้มันยาก มันก็ยาก วิธีการเฮ็ดบ่ วิธีเฮาเลี้ยงนี่ ตัวนี้มันไอเดียของเฮานี่ เฮาจะเฮ็ดเป็น นี่เฮาขุนให้มันโตใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้ว มันถือว่ามันรอดตายแล้ว เฮาก็จะปล่อยท่ง
ครับ
ปล่อยทั่ว ปล่อยออกมาข้างนอก เฮาจะบ่เลี้ยงไว้ในนี้ บัดนี้กบน้อยนี่เฮาบ่ได้ใช้น้ำหลาย เฮาเลี้ยงใช้น้ำน้อย เฮาก็เลยบ่จำเป็นต้องขุดบ่อใหญ่บ่อเลิก
ครับ
เฮาเฮ็ดส่ำนี้ก็เลี้ยงได้
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดเลิกหลาย กบมันบ่แม่นมัก มันมักน้ำเนาะ
ครับ
กบนี่เพิ่นบ่มักน้ำ ถ้าน้ำหลายนี่เพิ่นก็จะกินน้ำ แล้วก็จะมักน้ำ เฮ็ดให้กบเพิ่นท้องอืด
โอ้
เพิ่นจะมักอยู่เทิงโคก
โอ้ นี่ให้มีโคกแหน่ มีน้ำนำ
แม่นจ้ะ
น้ำก็บ่ต้องเลิกบ่ครับ น้ำนี่เลิกปานใดเอื้อยนี่
น้ำนี่บ่พอ 5 เซน
บ่พอ 5 เซน
จ้า
เป็นผายางตัวนี้ครับ ทั้งลุ่มหม่องให้น้ำนี่
แม่น
เป็นหยังเฮาคือได้ใส่ผายางครับเอื้อย
เฮาว่าให้มันมีน้ำ เพราะทีแรกเฮาสิใส่น้ำน้อยๆ พอแต่ว่าให้มันพอได้เล่น พอได้กินเพิ่น ให้เพิ่นได้กินน้ำ
โอ้
บัดนี้เฮาปูไว้นี่ เพื่อว่าบางเทื่อช่วงนี้งานเฮามันหลาย
ครับ
ถ้าเฮาบ่ปูหน้าบางหันหน้ามันแล้งเนาะ น้ำมันก็จะเบิด เฮาต้องเติมทุกมื้อ อันนี้เฮาบ่มีเวลา เกิดมันบ่มีน้ำ เฮาบ่มีเวลาเปิดน้ำใส่ ก็ให้เพิ่นกินอยู่นี่ล่ะ ในผายางนี่ล่ะ
โอ้ ในผายางนี่อุ้ย
แม่น
ง่อยจะคอจะแห่อยู่ ยางรถมอเตอร์ไซค์บ่นี่ครับเอื้อย
ยางรถ เฮาเอารถมาปลูกผัก เฮาปาดแก้มรถออก เฮาก็มาให้เพิ่นง่อย
โอ้ ยางรถที่เฮาเอายางมันมาเฮ็ดหม่องปลูกผักนั่น
แม่น เฮาปาดแก้มเพิ่นออก
โอ้
นี่คือแก้มยางรถ
ครับ โอ้ มันก็สิมีง่อยเจาะคอจะแคอยู่เทิงนี่
แม่น อีกจัก 2 เดือนเฮาก็จะปล่อยออกไปป่ากล้วย
โอ้ ตัวนี้เฮาเลี้ยงเพื่อขุนซื่อๆ
แม่นจ้ะ
โอ้ ตัวนี้คือ VIP แท้ครับ มีแนวง่อยชั้นดีเลย ตัวนี้เป็นไม้ไผ่เนาะครับเนาะ โอ้ มีสแลนกางเทิงๆ เพื่อพรางแสงให้พร้อม
เอาไม้แส้มาไว้ตีได้นี่
<laughs> ตีมันเฮ็ดหยังครับ
เอามันตี มันเฮ็ดให้การเฮาก็ตีมันติ
โอ้ นี่แหละครับ พี่น้องครับ
เฮาก็จะใส่บ่อละบ่หลาย เฮาจะบ่ให้เพิ่นแน่นแฮง
บ่อหนึ่งอะจักโต บ่หลายครับ
อันตัวนี้เฮาชั่งกิโลเลย เฮาใส่บ่อละโลครึ่ง
บ่อละโลครึ่ง
แม่นจ้ะ ตอนเป็นฮวกที่กัดหางแล้ว เฮาชั่งแล้วเฮาจั่งเอามาลง ถ้าเป็นโตกบนี่ก็จะได้อยู่ที่ 700 โลหนึ่ง
โอ้
โลหนึ่งเฮานับเบิ่งตอนที่ว่า
อ๋อ ประมาณได้ 700 โต
แม่น
โอ้ย แตกสวดๆ เลยครับเอื้อย ให้กินอาหารแนวใดนี่ครับ
อาหารนี่เฮาให้กินอาหารปลาดุกเม็ดน้อย
บ่ได้เป็นอาหารกบบ่ครับ
บ่ มันแพง
บ่
เฮาก็ให้อาหารปลาดุกเม็ดน้อยนี่ล่ะ เฮาให้หลายเฮาก็บ่มีทุน แล้วก็เฮาให้เทื่อละน้อยๆ ให้บ่อย
ๆ บ่ให้มันเหลือจังซี่บ่
แม่นจ้ะ ให้หลายมันก็สกปรกแล้ว บาดมันกินหลายๆ ท้องมันก็ไข่ ท้องก็อืดตาย เฮาจะหมั่นให้อาหารบ่อยๆ ให้น้อยๆ
ครับ
เฮาก็จะซอมเบิ่งว่ามันกินเบิดบ่ เฮาก็เอาไม้มาไว้ตีมัน เวลามันกินอาหารมันจะกัดกัน ตัวใดมันกัดกันเฮาก็ตีหัวมัน
โอ้ ทำโทษแหน่จักหน่อย
<laughs> นี่ล่ะ
โอ้ ครับ หลักการของเอื้อยดีแฮงเนาะครับเนาะ มันก็โตอ้วนอยู่ได้ล่ะเอื้อย กินอาหารปลาดุก
อันนี้เฮาจะได้ 2 เดือนได้นี่ 2 เดือนนับจากโตฮวกมาเป็นโตกบส่ำนี่ 2 เดือน
ครับ อายุแค่ 2 เดือน
แม่นจ้ะ
คือโตงามแท้ อายุ 2 เดือน
กำลังเป็นตาฮัก
ครับ ลางโตก็ส่ำโปรตีนน่ะตัวนี้
ส่ำเอื้อยนี่แหล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> โตก็งามก็ใหญ่แล้วนะครับเนาะ
แต่ว่าเฮาถ้าอยากให้มันรอดเนาะ คือเพิ่นถามน่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งจะบ่กัดกัน
ครับ
มันเป็นธรรมชาติของมัน กบนี่มันจะกินกัน เฮาหนึ่งต้องขยันนี่ นี่ เบิ่งตัวนี้ นี่
ครับ
ตัวเอื้อยเอาใหม่สิ นี่คือเพิ่นถ้ากินหมู่ได้เด้นี่ ถ้าเฮาขยันจริงๆ เฮาต้องคัดออกเด้
ครับ
แต่ว่าช่วงเวลาเฮามัน งานมันหลายๆ เฮาก็บ่ค่อยได้คัด เห็นบ่ ถ้าใหญ่ส่ำนี่คือจั่งซี้ เฮาต้องคัดออกเด้
ครับ
บ่ซั้นกินหมู่เบิด
โอ้
คือตัวน้อยๆ จั่งซี้ เพิ่นกินอาหารก็บ่ทัน
โดนบ่ครับ
แม่น โดน นี่คือจั่งซี้นี่ นี่เห็นบ่
ครับ
ก็โดนกินจักหน่อยนี่บ่โดน ถ้าเฮาบ่คัดตัวใหญ่ออก
ครับ
วิธีคัดนี่ให้เน้นคัดใหญ่ออกจากน้อย เฮาก็สิเฮ็ดบ่อสำรองไว้
บ่แม่นให้คัดน้อยออกจากใหญ่ ให้เลือกเอาตัวใหญ่ๆ ออกจาก
แม่น เลือกเอาตัวใหญ่ๆ
โอ้
อันนี้เฮา
มันพอคัดละติเอื้อยส่ำนี่
พอแล้วค่ะ
พอละ
ปกติเฮาต้องคัดเรื่อยๆ อาทิตย์ละเทื่อหนึ่ง
ครับ อาทิตย์ละ
อาทิตย์ละครั้ง แม่นจ้ะ
ครับ
เฮาจะสังเกตเบิ่งว่าถ้ามันใหญ่แล้วเฮาต้องเอาออก เห็นบ่นี่
ครับ โอ้
ปานเอื้อยแล้วนี่ <laughs> อันนี้ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ แต่ละมื้อ
โอ้ นี่ก็มีเฮ็ดบ่อสำรองไว้อีก
แม่น นี่เฮ็ดบ่อสำรอง อันนี้ก็เป็นบ่อกบน้อย แต่ว่าตัวนี้เฮาขายไปแล้ว มันเหลือน้อยเดียว
อุ้ย หัวตำไม้
<laughs> อันนี้มันเหลือบ่หลาย
โอ้ นี่เฮาก็สิได้เห็นรูปแบบการเฮ็ดบ่อนำ ก็คือเฮ็ดแบบง่ายเลยตัวนี้ครับๆ
เฮ็ดง่าย
เอาไม้มาตอกเฮ็ดหลักมันทั้งลุ่ม แม่นจ้ะ แล้วก็เอาไม้ไผ่กาดทั้งเทิง ตอกตะปูไว้
แยงล้อม
แยงล้อม
แม่นจ้ะ
ก็สิมาเป็นรูปแบบแนวนี้
เป็นรูปแบบนี้
โอ้ อุ้ย เฮ็ดแบบง่ายๆ เด้ครับพี่น้องครับ ทั้งแยงทั้งลุ่มได้ล้อมอีกอยู่บ่ครับ ล้อมอีกเทื่อหนึ่งบ่
บ่
หรือล้อมเฉพาะข้างจังซี่บ่ครับ
ล้อมแต่ทั้งข้าง ส่วนมากเฮาจะเน้นให้มันเป็นดินมากกว่า
ครับ
แต่ว่าปกติแล้วนี่เฮาจะบ่ได้ปูผ้ายางเด้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นปู
โอ้
เพิ่นว่าอันฝนมันบ่ดีเนาะปีนี้ ปกติแล้วส่ำนี่ฝนมันตกแล้วปีกาย
ครับ
เพิ่นก็ อ๋อ ย้านเฮางานหลาย ย้านน้ำบกหนีจากเพิ่น
ครับ ก็เลยต้องปูผ้ายาง
แม่น กันไว้
กันไว้
แม่น แต่ว่าเฮาก็ใส่น้ำบ่หลายดอก
ครับ
นี่เห็นบ่ น้ำน้อยเดียวนึง
โอ้น่ะ นี่ น้อยเดียวแค่นั้น
แม่น แค่นี้
ประมาณ 3-4 เซน
แม่น
โอ้
อยู่ที่ 3-4 เซน เวลาเฮาถ่ายน้ำเฮาก็เปิดใส่น้ำ มันก็จะล้นออกมา เฮาก็จะเฮ็ดเป็นคลอง ให้มาหากิน ให้กกกล้วยได้กินน้ำกบน้ำปลา มันก็จะได้งาม จะเบิ่งกกกล้วยเด้อ
งามเนาะเอื้อยเนาะ ปกติแถวๆ นี่มันก็เป็นพื้นที่สวนธรรมดา
แม่นจ้ะ
เอามาปรับเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงกบน้อย
แม่น หน้าแล้ง โอ้ หน้าอันเกี่ยวข้าวแล้ว บางหันเฮาก็จะเป็นสวนผัก
ครับ
ปลูกผักสวนครัว ผักกระจ่อน ผักคะน้า ผักกาด ผักหลายๆ ผักเนาะเฮาเฮ็ดหลายอย่างผสมผสานกัน
ครับ โอ้
เฮาจะบ่ได้เน้นปลูกผักอย่างเดียว
ครับ มีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังพร้อม
แม่น
ครับ เป็นไอเดียที่ดีแฮงนะครับ พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียการเลี้ยงกบของเอื้อยเพิ่นเนาะครับ ดอนมดแดงฟาร์มฮักเนาะเอื้อยเนาะ
เฮาสิไปหาบ่อบ่
นี่ครับ เป็นไอเดียการเลี้ยงกบ
ปีนี้เฮาเพาะฮวกใส่ในหนองสา หนองสาตัวนี้เป็นหยังคือให้มันปล่อยน้ำให้มันบก คือปลามันหลาย
ครับ
เฮาคัดปลาข่อออก เพราะว่าแต่ก่อนเป็นบ่อกุ้ง
ครับ
บาดนี้ปลามันหลายหลาย มันกินกุ้ง เฮาก็เลยตัดปัญหาคือรื้อ
ครับ
เฮาก็เอาน้ำออก
มีกบคือกันบ่
อันนี้มีกบ มีฮวก
เอ้า
ฮวกนั่นเฮาบ่ได้สม มันงวดนี้เบิดแล้วบาดนี้ ว่าสิสมอยู่ บ่ทันได้มีเวลา
โอ้ อันนี้คือบ่อเพาะมันเลยบ่เอื้อย
แม่นจ้ะ
เอาแม่พันธุ์มาไว้
แยกออกบ่ทัน แม่น
โอ้ อุ้ย สะออด
มันใหญ่แล้วก็ปล่อยมันเอาไว้ในนี่ล่ะ
โอ้ นี่ยังมีฮวกให้เฮาเห็นอยู่
แม่น นี่ตัวนี้จังเป็นฮวกอีกบ่อหนึ่ง
เอา เฮาเฮ็ดแบบ
จะสมบ่เทื่อละหลายเด้
เฮาเฮ็ดแบบง่ายเลยนี่ติ
แม่น นี่ฮวก
โอ้ นี่ บุ้ย ฮวกแนวนี้ขายจั่งใดครับ มัน
ฮวกอยู่นี่เฮาขายโลละ 200
โลละ 200
แม่นจ้ะ
เอาคือขายถูกแท้
ขายแพงหลายก็สิโตนผู้ซื้อ
โอ้ ขายถูกแฮงเด้อครับเอื้อย โลละ 200 แบบงามๆ แนวเลยบ่
แม่น
โอ้
บีบให้พร้อม
บีบให้พร้อม
แม่น
พร้อมอูเลย
พร้อมอู แถมผักอีตู่พร้อม
แถมผักอีตู่ โอ้ ถ้ามาฮอดสวนนี่แถมฮอดผักบุ้งนะครับ
แม่น อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบ
ครับ
ถ้าเฮาคัดบ่ทัน เฮาก็จะเอาไว้ในนี่ล่ะ ให้มันเป็นโตในนี่ เฮาก็มาแยกออก โตใดมันใหญ่ เฮาก็เอาไปคัดใส่บ่อใหม่
อุ้ย เสียดายเนาะ มาบ่ทันตอนที่เฮ็ดลูกกบใหม่ๆ เนาะ สิได้เป็นไอเดียให้พี่น้องของเฮาแบบหลายเลย
จั่งมาใหม่
จั่งมาใหม่ สิเพาะอีกอยู่บ่ครับนี่
เพาะ เพิ่นกำลังเตรียมบ่ออยู่ เพิ่นบ่ทันได้
โอ้ เอิ้นแหน่เด้อ
เพราะว่ากบ ตอนเพาะ ปกติแล้วเฮา 15 มื้อเฮาจะเพาะเทื่อหนึ่ง เพราะว่า
ครับ
กบเฮามันบ่หลาย พ่อแม่พันธุ์บ่หลาย
ใช้พ่อแม่พันธุ์หลายปานใดครับ ที่เห็นกบอยู่ทางใน
อยู่นี่ 100 คู่
100 คู่
แม่น
แล้วก็เฮาเน้นไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แม่น เฮาสิเปลี่ยนกัน เฮาบ่ได้สมเทื่อเดียว 100 โตจั่งซี้นะ
อ๋อ
สมงวดละ 10 คู่ 20 คู่
ครับ
เฮาเฮ็ดหลายบ่ได้ เพราะว่าต้นทุนเฮาบ่หลายเนาะ เฮาเฮ็ดหลายก็หัวอาหารแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ต้อง